ตอบอาจารย์ได้ไหมคะว่า อะไรที่เรียกว่าสื่อชำระเงิน ที่ไม่ใช่ในรูปแบบของเงินสด
เงินโอนครับ
การโอนเงินใช่ไหมนอกจากการโอนเงินแล้วยังมีอะไรอีก มีอะไรอีกไหม ที่มันสามารถ จ่ายได้ โดยที่เราไม่ต้องถือเงินสดไปจ่าย
เช็ค
ใช่ พวกเช็คพวกนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีหลายอย่างอาจจะเป็นเช็คก็ได้เป็น draft ก็ได้หรือจะเป็น gift voucher gift voucher ก็เหมือนกับ บัตรกำนัลนะคะ บัตรกำนัลอย่างเช่น ถ้าเราไปซื้อของในราคาที่มัน ในยอดที่มันถึงสมมุติ ห้าพัน บาทเนี่ยจะได้ voucher คืนมาหนึ่งร้อยบาทซึ่งเราต้องเอา voucher นี้ ซื้อของในห้างห้างนั้น นะคะมันจะเป็นบัตรแทนเงินสดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยธปท.เนี่ยเขาก็ได้ให้ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.เนี่ยก็จะมาให้ความหมายของระบบชำระเงินก็คือกระบวนการส่งมอบหรือโอนสื่อชำระเงินเพื่อชำระราคาของสินค้าหรือบริการต่างๆนะคะอีกความหมายหนึ่งนะคะ เขาก็ให้ความหมายของระบบชำระเงินก็คือเป็นกระบวนการส่งมอบเงินเพื่อชำระเงินอันเป็นผลมาจากกิจกรรมทางเศรษฐกิจนะคะระหว่างผู้จ่ายและผู้รับ นะคะซึ่งอาจจะเป็นได้ทั้งบุคคลหรือองค์กรนอกจากนั้นเนี่ยยังรวมถึงองค์การที่เป็นตัวกลาง ในการ เป็นผู้แทน ในผู้ของผู้จ่ายเงินและผู้รับเงินอย่างเช่นพวกธนาคารพาณิชย์เป็นต้น ก็อย่างเช่นการโอนเงิน นะคะเราก็จะมีแบงค์ที่เราผูกบัญชีมีบัญชีที่ผูกไว้ใน internet banking นะคะซึ่งบัญชีปลายทาง จะเป็นธนาคารเดียวกันหรือต่างธนาคารก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย สื่อกลางที่ใช้ในการโอนเงินก็คือเป็นแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ต่างๆของธนาคารพาณิชย์ที่ ผู้ซื้อผู้จ่ายกับผู้รับเนี่ยทำการผูกไว้นะคะโดยที่ มันก็จะมี ความหมายหรือคำสำคัญของระบบชำระเงินเนี่ย มันคืออะไรนะคะหลังจากที่เราทราบความหมายของระบบชำระเงินแล้วว่ามีคน